สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ใครที่กำลังหารถอยู่นะคะ บอกเลยว่าต้องนึกถึงกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ เพราะตอนนี้โชว์รูมของเรามีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดร้อย คันแล้ว แต่วันนี้นะคะไอจะพาไปดูรถคันนี้เลยค่ะ สุดพิเศษ เอส ยู วี ขนาดกลางนะ ใครที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่เลยค่ะ Honda CR-V ของเราคันนี้นะคะ เครื่อง สองพัน ตัว S นะคะปี สองพันสิบห้า มาในราคาสุดพิเศษค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ รับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ โอ้โห นี่คือสโลแกนของเราไปแล้วนะคะ แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นนะคะ มาตรวจเช็คเครดิตกันก่อนหน้างานได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นนี่เลยพาดูกันก่อน อันนี้เลย ก็จะมีในส่วนของโครเมียมนะคะ คาดด้านบนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นสีดำ piano black นะคะ ทั้งแถบแบบนี้เลยนะคะ โลโก้เห็นชัดเจนนะคะกันชนด้านหน้าคือแบบเรียบร้อยมากเลย เป็นสีดำตัดกับสีเงินด้านล่างนะคะ แล้วก็ไฟเขาโฉบเฉี่ยวมากเลยทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ และที่สำคัญอันนี้เขาก็จะมีไฟ daytime running light นะคะ ที่เขาให้มาด้วยนะคะ เป็นไฟใหม่เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัว change แล้วแหละ ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ เป็นอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำละกัน มา เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็แม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานมาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ รถสวยๆพร้อมใช้งานแบบลงตัวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้ว ไอ้บอกเลยคันนี้ได้ไปคือเดิมๆจากศูนย์นะคะ คืออุปกรณ์ทุกอย่างได้มาครบๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะ ด้านข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ สีขาวสีเดียวกันกับสีตัวรถ ส่วนนี่ตรงขอบเขาเรียกว่าอะไรขอบยางตรงนี้นะคะ ก็จะเล่นโครเมียมมาด้วยกันสาดเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ตัวจับก็จะมี keyless ด้วยนะ มีบันไดด้านข้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกแน่นอน จุดรักษาความปลอดภัยนะคะ เซ็นเซอร์มาครบเลยนะคะ อันนี้ก็ให้มาด้านหลังสองจุด มีกล้องมองหลังนะคะ โลโก้อยู่ครบเลยนะ จะแผงด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไฟของเขาก็จะดูโฉบเฉี่ยวด้วยนะ อ่ะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูบ้างดีกว่า ด้านใน ด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆนะ ใครที่แบบจุของก็ได้จุคนก็ได้คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ส่วนด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะคะ อุปกรณ์เขาจะอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็ถาดถาดรองพลาสติก อันนี้ก็เป็นของเดิมจากศูนย์เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างไปดูความเรียบร้อยกันนะคะ มาเราดูความเรียบร้อยภายในกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ก็คือเป็นรถใช้งานนั่นแหละ เป็นรถครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีมีรอยบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าก่อนออกเรามีเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเดิมๆที่เราได้มาจากเจ้าของก็เอามาให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ที่มองตรงนี้มันก็จะมีเหมือนเป็นสองจอเนาะ โชว์แสดงผลตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโหมดแอร์ เลือกปรับได้เลย เป็นเกียร์ออโต้ที่เขาให้มา power outlet อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำช่องใส่ของปกติ แล้วก็มีที่พักแขนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเป็นหนังตรงนี้นะคะ soft touch นะ แล้วก็ Power outlet ตรงนี้ก็มีนะคะ ที่เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ก็มีอีกนะคะแต่ส่วนเบาะนะคะ ให้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำเดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลังบ้างดีกว่าค่ะแล้วพาไปดูว่าสภาพด้านหลังเนาะเรียบร้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันปะ อ่าเรามาดูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะข้างกว้างเหมือนกันนะขาไม่ติดหัวไม่ชนเรียบร้อยเพดานด้านบนนี้แทบจะไม่มีรอยเปื้อนเลยนะคะคันนี้ได้ไปลูกค้าไม่ผิดหวังซื้อสดนะคะย้ำเลยไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในราคาตัวรถนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินรับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะเอาไปเลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะไปแล้วบ๊ายบาย